Toyota Yaris Ativ HEV ตัวใหม่ล่าสุด เปิดราคาแบบตลาดแตกเลยนะฮะ ใส่ GR Sport มาให้ด้วย ราคา 700,000 กว่าบาทเอง โหดสุดๆ จริงๆ ไปดูกัน Hydrosyn น้ำมันเครื่องเกรดพรีเมียมมาตรฐานส่งออก
ถึงเวลาฉลองปีที่ 12 ลดครั้งใหญ่ มาครบทั้งรถยนต์ มอเตอร์ไซค์และอุปกรณ์ตกแต่ง Big Motor Sale 2025 ยกโชว์รูมมาไว้ในที่เดียว 22-31 สิงหาคมนี้ที่ไบเทคบางนา
สวัสดีครับ ผมกันณ์ เรสซิ่งนะครับ วันนี้พาเพื่อนสมาชิกทุกท่านนะฮะมาดู Toyota Yaris Ativ ตัวใหม่ล่าสุดนะครับ ตัวนี้เป็น HEV แล้วนะครับ เปิดราคามาต้องใช้คำว่าหงายท้องตึงกันเป็นแถบ ราคาถือว่าถูกมากคือสมาชิกครับ เปิดมา 2 รุ่นนะฮะ แล้วตัว GR Sport เนี่ยใส่ชุดแต่งมาโดดเด่นสุดๆ หล่อแบบขั้นสุดแต่ราคาขาย 700,000 กว่าบาท โอ้โหระเบิดเถิดเทิงแน่นอนนะครับสำหรับ Toyota Yaris Ativ HEV ตัวนี้นะครับพามาดูทางด้านของตัวราคานะครับเขาเปิดมา 2 รุ่นนะครับ Toyota Yaris Ativ HEV เนี่ยตัวเริ่มต้นนะครับเป็นตัวพรีเมียมราคาน่ะเปิดมานะครับจะอยู่ที่ 729,000 บาทนะครับแต่นี่คือราคาเปิดตัว แต่ถ้าเราจะซื้อจริงนะฮะเพื่อนสมาชิกครับราคาซื้อจริงจะอยู่เพียงแค่ 719,000 บาทเท่านั้น โอ้โหคุณพระไม่รู้จะพูดยังไงฮะ 719,000 บาท ถือว่าถูกมากนะครับเมื่อเปรียบเทียบกันกับรถที่มีอยู่ในตลาดนะครับ เพราะว่าตัวเดิมทีของเขานะครับ609,000นะฮะ699,000 บาท ยังขายกันแทบไม่พอจะส่งมอบนะฮะ อันนี้เพิ่มตังค์ไม่นิดเดียวเท่านั้นนะฮะ ได้ตัว HEV แล้ว โอ้ สุดๆ จริงๆ นะครับ แล้วก็มาดูอีกตัวหนึ่งของเขานะครับเขาเปิดตัวอีกตัวก็เป็น HEV GR Sport ราคาเปิดตัวอยู่ที่ 779,000 บาทนะครับ แต่ตอนนี้นะถ้าเพื่อนสมาชิกซื้อตอนนี้นะครับ ราคาจะเหลือเพียงแค่ 769,000 บาทจนถึงสิ้นปี โอ้โห ไม่รู้จะพูดคำไหนเพื่อนสมาชิกครับ GR Sport ของ Toyota นะฮะ เอามาใส่ Toyota Yaris Ativ แล้วได้เครื่อง HEV ด้วย 1.5 เบนซินหล่อสุดๆ แรงสุดๆ ประหยัดสุดๆ เหลือจะเชื่อนะครับ 760,000 โอ้โห สุดๆ จริงๆ นะฮะมาดูทางด้านของตัวเครื่องบ้างนะฮะที่ได้หลายท่านรออยู่นะครับทางด้านของเครื่อง HEV เนี่ยอัตราสิ้นเปลืองนะฮะความแรงต่างๆนี่ให้มาสุดยอดจริงๆนะครับตัวเครื่องจะเป็นเครื่องเบนซิน 1.5 Full Hybrid นะครับถ้าเกิดว่ารวมกันนะครับทั้งเครื่องยนต์เนี่ยกับทั้งมอเตอร์ไฟฟ้านะฮะพละกำลังสูงสุดจะมีมากถึง 111 แรงม้าโอ้โห แรงจริงนะฮะ จับคู่กับเกียร์อัตโนมัตินะฮะ ECVT นะครับ แล้วก็เขาบอกไว้นะฮะว่ารองรับน้ำมันสูงสุดได้ถึง E20 เลยนะครับ อัตราเร่งสูงสุด top speed ได้มากถึง 160 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ส่วนอัตราสิ้นเปลืองเพื่อนสมาชิกครับ อัตราสิ้นเปลืองนี้เราบอกว่าว้าวเลยนะครับ อ้าปากค้างกันไว้รอได้เลยนะครับ เพราะว่าอัตราการสิ้นเปลืองอยู่ที่ 29.4 กิโลเมตรต่อลิตร โอ้โห รถอีโคคาร์เพื่อนสมาชิกครับ รถอีโคคาร์แต่เป็น HEV อัตราสิ้นเปลืองระดับนี้ถือว่าประหยัดมากๆ และด้วยเครื่องนะฮะ เครื่อง 1.5 โอ้โห ขายราคานี้ได้ไงเนี่ยฮะ โอ้โห ตลาดแตกแน่นอนเพื่อนสมาชิกผมขออนุญาตพูดแบบนั้นนะครับพามาดูตรงนี้ต่อเลยแล้วกันนะครับสำหรับของแจกของแถมก็เพียบไม่แพ้กันเลยนะครับทางด้านของตัวพรีเมียมนะฮะก็คือตัวเริ่มต้นเนี่ยราคาที่แจ้งไปขั้นต้นนะครับเขาจะเป็นรถแบบโล้นๆเลยนะฮะไม่มีอะไรมาเลยนะครับเฉพาะตัวรถนะสำหรับตัวเริ่มต้นนะครับแต่ตอนนี้เขามีชุดแต่งมาขายพร้อมกันเลยนะครับถ้าเกิดว่าใครนะฮะที่ไม่อยากได้รถแบบโล้นๆนะครับซื้อชุดแต่งมาเขาเปิดราคาอยู่ที่ 19,990 บาทนะครับตีซะว่า 20,000 มีทอน 10 บาทนะฮะแต่ถ้าซื้อตอนนี้รับส่วนลดพิเศษเลยนะสำหรับชุดแต่งนะครับอยู่ที่ 15,990 บาทโอ้โหชุดแต่งแท้จากโรงงานเพื่อนสมาชิกครับ 15,000 ผ่อนได้ด้วยนะครับถ้าเกิดว่าผ่อนจะอยู่ที่240 บาทต่อเดือนสำหรับตัวพรีเมียมนะครับอาจจะได้ชุดแต่งเป็นสเกิร์ตหน้าสเกิร์ตข้างสเกิร์ตหลังแล้วก็มีสปอยเลอร์หลังนะครับโอ้โหเท่านี้ก็คุ้มแล้วฮะเพื่อนสมาชิกซื้อข้างนอกก็เกินกว่านี้แล้วนะครับอันนี้ได้ของแท้จากโตโยต้าเลยนะครับทำสีมาพร้อมเรียบร้อยสุดๆจริงๆผ่อนได้ด้วยนะครับทีนี้มาดูตัวไฮไลท์ของเรานะครับ GR Sport การซิ่งเห็นตอนแรกเนี่ยเราบอกว่าโอ้โหเท่มากคุณสมาชิกเท่แบบเท่สุดๆเลยนะครับในของแต่ง GR Sport นะครับทางด้านของตัว GR Sport เนี่ยจัดหนักจัดเต็มเลยนะครับของแต่งนะฮะจะได้พิเศษจากตัวเริ่มต้นนะฮะก็คือกระจังหน้าดีไซน์ใหม่เป็นโลโก้ GR Sport ชุดแต่งรอบคันเป็น GR Sport เลยนะครับแล้วก็ตัวกระจกมองข้างแล้วก็หลังคาเป็นสีดำเบาะและพวงมาลัยเป็นสีดำมีโลโก้ GR Sport ด้วยมีลำโพง Pioneer 6 จุดช่วงล่างแล้วก็พวงมาลัยนะฮะปรับจูนให้พิเศษเลยนะครับส่วนล้อเนี่ยเป็นล้ออลลอยขอบ 17 นิ้วโอ้คุณพระกับพี่ไล่มานะฮะเพื่อนสมาชิกครับถือว่าโหดสุดๆถือว่าน่าซื้อสุดๆแน่นอนเพราะราคานี้นะครับการซิ่งมองไว้อีกราคาหนึ่งนะครับตอนแรกผมมองไว้ตัวเริ่มต้นเนี่ยประมาณสัก 790,000 นู่นเลยนะครับส่วน GR Sport สัก 800,000 นี่ผมก็ว่าขายดีอยู่เลยนะครับแต่นี่ก็เล่นขาย 769,000 บาทตลาดไม่แตกให้รู้ไปสิครับแล้วมาดูตัวเรื่องของการรับประกันนะฮะของรถโตโยต้านะครับต้องบอกว่าขายมาพร้อมกับคุณภาพนะฮะหลังการขายสุดๆอยู่แล้วนะครับผมขออนุญาตพูดแบบนี้แล้วกันรถโตโยต้านี่เรียกว่าพังไม่เป็นแหละครับเพื่อนสมาชิกครับเพราะว่าถ้าพังก็เข้าศูนย์ได้ซ่อมได้อยู่แล้วนะครับโอ้โหต้องใช้คำว่านี่คือจุดเด่นของรถโตโยต้าเลยนะครับมาดูทางด้านของการรับประกันของเขานะครับเขาขายมาพร้อมกับประกันตัวรถจากโตโยต้ามอเตอร์ประเทศไทยเลยนะครับก็คือรับประกันคุณภาพตัวรถหรือว่า warranty นาน 5 ปีหรือว่า 150,000 กิโลนะครับรับประกันแบตเตอรี่ไฮบริดนาน 10 ปีไม่จำกัดระยะทางนะครับโหต้องบอกว่าเป็นการรับประกันที่โหดแบบขั้นสุดจริงๆเลยนะครับรับประกันกันชนิดว่าแบบไม่จำกัดระยะทางแบบนี้นะฮะสุดยอดจริงๆเลยนะครับแล้วก็อยากเชิญชวนทุกท่านนะฮะมาดู Toyota Yaris Ativ ตัว HEV ตัวเป็นๆตัวแท้ๆเลยนะครับภายในงาน Big Motor Sale 2025 นะฮะถ้าใครอยู่ใกล้นะไบเทคบางนาตั้งแต่วันที่ 22 จนถึงวันที่ 31 สิงหาคมนะครับเจอตัวจริงๆตัวเป็นๆของ GR Sport ได้เลยนะครับ Yaris Ativ HEV GR Sport และก็ตัว Premium หล่อสุดๆแน่นอนปีนี้บูธโตโยต้าระเบิดเถิดเทิงแน่นอนนะครับพาทุกท่านมาไล่เรียงตรงนี้เพิ่มอีกสักนิดละกันนะครับ หลายท่านอาจจะมองภาพไม่ออกนะครับว่า Toyota Yaris Ativ เนี่ยเป็นยังไงนะครับ ผมขออนุญาตฉายภาพให้เห็นอย่างนี้ Toyota Yaris Ativ เนี่ยเดิมทีนะครับราคาเขาอยู่ที่นะฮะตัวเริ่มต้น 549,000 บาทสำหรับตัวเป็นเครื่อง 1,200 ซีซีตัวเดิมนะครับ ตัวท็อปสูงสุดอยู่ที่ 699,000 บาทนะครับ แล้วตัวที่ขายดีนะฮะของเขาแบบจริง ๆ เลยนะฮะก็อยู่ที่ราวๆสักตัวรองท็อปกับตัวท็อปนะครับ คือหมายความว่า 600,000 ไปปลายๆนะครับ นั่นคือตัวที่ขายดีมากๆ แต่ตอนนี้เพิ่มเงินอีกนิดเดียวเท่านั้น ตัวท็อปเดิมทีนะฮะเป็นเครื่องเก่าด้วยนะครับ ราคา 690,000ยังขายกันแทบไม่หวาดไม่ไหว แต่ตอนนี้เพิ่มเงินขึ้นมาเล็กน้อยเท่านั้น กลายเป็น 719,000 บาท และได้ HEV นะฮะ ตลาดนี้แตกแตนแน่นอนนะครับ เพราะว่าตัวยอดขายของ Toyota Yaris Ativ เดิมทีนะฮะ ถ้ามองในรถกลุ่มรถเก๋งเล็กเนี่ย ยอดขายประมาณสัก 2,000 3,000 คันทุกเดือนอยู่แล้ว แล้วยอดขายฉีกคนอื่นเขากระจุยนะฮะ กระจุยชนิดว่าคนละโลกเลยนะครับ แต่ตอนนี้ได้ตัวใหม่เทคโนโลยีใหม่ประหยัดน้ำมันมากขึ้น ได้เครื่องใหญ่ขึ้น แรงขึ้นนะครับ แล้วก็เท่ขึ้น ราคาปรับขึ้นเล็กน้อยเท่านั้น นี่แหละฮะคืออนาคตของ Toyota ของแท้ เดี๋ยวรอกันซิ่งไปดูคันจริงๆก่อน เดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังอีกครั้งหนึ่งนะครับ อย่าลืมนะฮะ ย้ำอีกทีนึงนะครับ ในงาน Big Motor Sale 2025 นี้นะฮะ ตัวทางด้านของ Toyota Yaris Ativ ตัวที่เป็น HEV เนี่ยมาเจอกันภายในงานนะฮะ ในบูธ Toyota ปีนี้บูธใหญ่ที่สุดภายในงานนะครับ แล้วมารอดูแล้วกันนะฮะว่าภายในงานจริงๆก็เปิดตัวหลายรุ่นมากนะของยี่ห้ออื่นนะครับ ประชันกันโหดขั้นสุดเลยนะครับ ส่วนตอนนี้บัตรฟรีที่กันเรซิ่งนะฮะหลายท่านขอเข้ามาเยอะนะฮะตอนนี้หมดเกลี้ยงแล้วอยู่ที่ผมนะฮะหมดเกลี้ยงแล้วเพื่อนๆสมาชิกสามารถนะฮะไปซื้อบัตรหน้างานได้อยู่ตอนนี้นะฮะคุ้มแน่นอนสำหรับงาน Big Motor Sale ปีนี้นะครับเดินเนี่ยชิวๆเลยนะครับเปิดตัวใหม่เพียบเลยโปรโมชั่นโปรลับเพียบเลยเหมือนกันนะครับเดี๋ยวไปเจอกันที่งาน Big Motor Sale 2025 นะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณเพื่อนสมาชิกอย่างสูงครับ สวัสดีครับ